สวัสดีครับท่านผู้ชม ไกด์อุบลพาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว ได้ยินเสียงคลื่นอย่างนี้ได้เห็น หินสวยๆโขดหินสวยๆน้ำใสๆ นะครับ ยังยืนยันว่าเรายังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้พาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ อากาศร้อนๆเรามาเที่ยวภูกระแตกันครับผม สาเหตุที่เรียกว่าภูกระแตนะครับ เดินตรงที่พื้นที่แห่งนี้เป็นที่สูง ชาวอีสานเรียกที่สูงว่าภูนะครับ บนนี้มีกระแตเยอะ ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าภูกระแต ภายหลังมีการสร้างเขื่อนสิรินธรนะครับ เมื่อมีการกักเก็บน้ำนะครับ ก็จะ น้ำก็จะท่วมขึ้นมา จนพื้นที่บริเวณนี้เหลือแต่เกาะเป็นเกาะอยู่กลางน้ำ นะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็อาศัยเป็นที่พักผ่อน นะครับ เวลาออกมาหาปลาบริเวณเขื่อนสิรินธร นะครับ เชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวกันได้ครับผม การเดินทางไปนะครับ ใช้เส้นทางพิบูลสิรินธรนะครับ สังเกตหลักกิโลเมตรประมาณหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ก็จะเห็นป้าย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อยนะครับ ตรงนี้ขับรถเข้าไปเลยครับ ผมขับรถเลียบคลองส่งน้ำนี้ไปประมาณ สิบห้า กิโล ก็จะเห็นป้ายทางเข้าภูกระแตนะครับ เข้าไปอีกก็ประมาณสักกิโลหนึ่งกิโลหรือสองกิโลนะครับ ก็จะถึงแล้วครับ เชิญชวนไปเที่ยวครับผมหน้าร้อนอย่างนี้ ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ไปเล่นน้ำชวนให้นึกถึงบรรยากาศภาคใต้เลยนะครับ ที่นี่ภูกระแตครับ